ขอบคุณคุณบัญชาคุณโมนาและคุณอุมาพรนะครับถือว่าเป็นโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการนะครับของตำรวจปากน้ำที่นำมาปัดฝุ่นใหม่นะครับในโครงการฝากลูกไว้กับตำรวจนะครับแน่นอนนะครับเพราะว่าในพื้นที่นี้มักจะเกิดปัญหานักศึกษานักเรียนทะเลาะวิวาทกันบ่อยนะครับงานนี้ก็ได้นำน้องๆนะครับมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากศัตรูให้มาเป็นมิตรกันครับ ทางด้านพลตำรวจตรีธนาชูวงศ์นะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการได้ร่วมเป็นประธานเปิดโครงการฝากลูกไว้กับตำรวจนะครับ เป็นโครงการที่นำมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของกลุ่มนักเรียนและก็เยาวชนในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการตั้งแต่ระดับมัธยมและก็อาชีวะครับ แน่นอนนะครับ นักเรียนมัธยมและอาชีวะนี้มักจะก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันอยู่เป็นประจำนะครับโดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนเป้าหมายที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับที่จะก่อเหตุทะเลาะวิวาทต้องเข้มงวดให้มากขึ้นครับ
ตัวแทนน้องๆแต่ละคนเนี่ยได้รู้จักกัน นะครับจะได้รู้จักค่าหน้าค่าตากันนะคุ้นเคยนะก็จะได้ไม่บาดหมางหรือไม่เกิดเหตุทะเลาะวิวาทต่างๆนี้นะครับ
พันตำรวจเอกดร.พัลลภ อาแรมล่านะครับบอกต่อว่าจังหวัดสมุทรปราการในพื้นที่อำเภอเมืองมีโรงเรียนตั้งแต่ระดับมัธยมและก็อาชีวะอยู่หลายแห่งและยังเป็นเส้นทางผ่านของกลุ่มนักเรียนอาชีวะที่เข้าไปศึกษาในเขตกรุงเทพที่ผ่านมานักเรียนอาชีวะทั้งในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและก็กรุงเทพมหานครนะครับได้ก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันเป็นประจำบางครั้งรุนแรงถึงขั้นยกพวกตีกันมีทั้งมีดไม้ปืนและระเบิดเป็นอาวุธนะครับทั้งเสียชีวิตและก็ได้รับบาดเจ็บสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาบางครั้งถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตเพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของกลุ่มนักเรียนเหล่านี้จากศัตรูให้มาเป็นมิตรกันนะครับมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันรวมไปถึงการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์คืนความสุขให้แก่สังคมจึงนำนักเรียนและก็นักศึกษาระดับอาชีวะและก็มัธยมมารวมกลุ่มละลายพฤติกรรมแบ่งกลุ่มทำกิจกรรมทำความสะอาดวัดพื้นที่สาธารณะและกิจกรรม Walk Rally ทำความคุ้นเคยซึ่งกันและกันเพื่อหล่อหลอมให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงมองว่าทุกคนเป็นเพื่อนกันไม่ใช่ศัตรูหรือคู่อริก่อนจะมีการประเมินผลครับ เด็กชายกิตติศักดิ์ นันตื้อนะครับหรือว่าน้องกีต้านะครับวันนี้น้องกีต้าป่วยเป็นโครโมโซมคู่ที่ 18 นะครับคุณแม่ต้องการความช่วยเหลือด่วนครับ น้องกีต้าร์นะครับแรกเริ่มคุณหมอนะครับได้ตรวจพบเป็นโรคหัวใจรั่วมาตั้งแต่เกิดนะครับครอบครัวรักษาโดยการผ่าตัดจากนั้นคุณหมอมาตรวจพบเป็นโครโมโซมคู่ที่ 18 ซึ่งโครโมโซมคือสารพันธุกรรมในร่างกายมนุษย์นะครับเป็นตัวกำหนดลักษณะต่างๆเช่นสีตาสีผมความสูงและควบคุมการทำงานของร่างกายโครโมโซมจะอยู่ในเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายในคนปกติทั่วไปแต่ละเซลล์จะมีจำนวนโครโมโซมอยู่ทั้งหมด 23 คู่หรือ 46 แท่งโดยครึ่งหนึ่งคือ 23 แท่งเราจะได้รับมาจากพ่อและอีก 23 แท่งนะครับจะได้มาจากคุณแม่นะครับแต่ว่าน้องกีต้าร์นะครับวันนี้ป่วยเป็นโครโมโซมคู่ที่ 18 คือนิ้วจะงอพูดไม่ได้ประสาทสายตารับรู้ได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็อวัยวะต่างๆจะเล็กลงวันนี้นะครับคุณวราพรหรือว่าคุณจุ๋มนะครับคุณแม่ของน้องกีต้าร์บอกว่าทุกวันนี้น้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านต้องให้ออกซิเจนต่อเนื่องตลอดนะครับทานอาหารทางสายยางวันนี้สิ่งที่ต้องการให้ผู้ใจบุญช่วยเหลือน้องกีต้าร์ก็คือนมผงและแพมเพิร์สนะครับโดยสภาพความเป็นอยู่ตอนนี้ค่อนข้างลำบากนะครับจึงขอความเมตตาในการช่วยเหลือในครั้งนี้ครับ ไปดูนาทีชีวิตนะครับที่คุณหมอได้ช่วยทำคลอดนะครับสาวพลัดถิ่นเป็นสาวกัมพูชานะครับแล้วก็ ช่วยได้รอดอย่างหวุดหวิดเลยนะครับ Facebook สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้วนะครับได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนข้อความว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้าตรู่นะครับเป็นภาพการทำคลอด ที่เห็นนี่นะครับ
นานาชาติกว่า
เป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทับพลิกประมาณ 800 เมตร
สำหรับ
จุดนี้นะครับใกล้กับชายแดนไทยกัมพูชาอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ผู้เป็นแม่นะครับเป็นคนพลัดถิ่นชาวกัมพูชาได้เจ็บท้องจะคลอดลูกนะครับ
สระแก้วที่หมายเลข
ทันทีที่ศีรษะของเด็กออกมาแล้วก็มีคุณหมอคนไทยนะครับได้ช่วยเหลือทำคลอดแบบฉุกเฉินอย่างที่เห็นในคลิปภาพนี้ครับ
425 427 ต่อ 14
สุดท้ายนะครับทั้งแม่เด็กแล้วก็ทั้งเด็กนะครับปลอดภัยโดยเด็กที่คลอดออกมานั้นเป็นเด็กชายน้ำหนัก 3,200 กรัมนะครับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับของหมออนามัยชายขอบคนนี้นะครับที่ชื่อวิชิตคำไกรนะครับเป็นผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทับพลิกจังหวัดสระแก้วนะครับที่มีความพร้อมทุกสถานการณ์เลยนะครับ แกบรรยายบอกว่าไม่ต้องรอถึง 8:30 นนะครับ สภาพอย่างนี้มีคนป่วยอย่างนี้คงรอไม่ได้แน่นะครับ แน่นอนนะครับชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ก็หวังว่าเมื่อเกิดมาแล้วทุกคนจะเป็นคนดีครับ ขอชื่นชมคุณหมอนะครับมาที่คลิปภาพคลิปนี้นะครับเป็นเส้นทางการรถไฟแห่งประเทศไทยอยู่ในประเทศไทยของเรานี่เองนะครับมีเจ้าหน้าที่บันทึกภาพแล้วก็บรรยายมาด้วยนะครับบอกว่าจะพาไปดูดินแดนหรรษาไปชมครับ
ครับช่วงนี้ผมจะพาท่านเข้าสู่ดินแดนหรรษาครับ พาไปกับ ทางที่ ดูแล้วไม่น่าเชื่อจะเป็นทางอยู่ในประเทศไทยได้ครับ ความเร็วขนาดนี้ผมลดเหลืออยู่ประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เห็นไหมครับข้างหน้ามีรถคอนเทนเนอร์กำลังจะผ่านอยู่ เราต้องใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่ง เขาผ่านเขาไม่เกรงใจแล้วล่ะครับเราต้องใช้วิชาเทพของเราเท่านั้น คือลดความเร็วลงให้ต่ำที่สุด แต่ถ้าหยุดเลยรถจากล้อก็จะดิ้น ก็มีรปภ.มาอำนวยความสะดวกแต่เราก็ไม่ได้จ้างเขามานะครับเราต้องใช้ความสามารถเรา เห็นทางก็เริ่มโล่งขึ้นแล้วครับ เราต้องหันไปโบกไม้โบกมือให้พลลเขาหน่อยเพื่อให้คนกั้นเขาหน่อย เพื่อแสดงน้ำใจ
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับจะเห็นว่าสองฝั่งก็จะมีชุมชนบ้านเรือนอยู่อย่างที่เห็นนี่นะครับดูแล้วค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงเหลือเกินนะครับที่จะเกิดอันตรายเพราะว่าอาจจะมีลูกเด็กเล็กแดงวิ่งออกมาได้นะครับในขณะที่มีขบวนรถไฟวิ่งเข้ามาเส้นทางนี้นะครับไม่ว่าจะวิ่งทางตรงระยะยาวหรือว่าเส้นทางที่จะวิ่งเข้าจอดไปบรรทุกสิ่งของนะครับดูแล้วล้วนแต่อาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้นะครับ ทั้งหมดนี้คือเนชั่น Rawangpai นะครับช่วงนี้กลับไปที่คุณบัญชาคุณโมนายและคุณอุมาพรครับ